สวัสดีครับโจ้โบ้พาเลาะนะครับ อี พี ยี่สิบสองนะครับมื้อนี้อ่าพิเศษแน่จังหน่อยนะครับมื้อนี้ อ่ามาบ้านพี่ชายนะครับเนาะวันคล้ายวันเกิดนะครับบ้านพี่แขกนะครับเนาะอ่ามื้อนี้อยู่กับอ่าเสี่ยรูปหล่อนะครับเสี่ยโอ๊ต อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเสี่ยโอ๊ตนะครับมามื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งนะครับว่าวันเกิดไอ้ชายนะครับ มายามเรานะครับเฮาสิเฮ็ดหยังกินนะครับ พี่น้อง อี พี นี้ อี พี ยี่สิบสองคงสิบ่ผิดนะครับเนาะ <laughs> เอาเมื่อกี้เนี่ยเฮาเฮ็ดผิดไปนะครับ อี พี ที่ผ่านมานะครับขออภัยอ่าพ่อแม่พี่น้องนำนะครับ โบบามาครับมื้อนี้มาได้โจ นะครับ อีกจักหน่อยนะครับ มาเบิ่งว่าเฮาสิ เอ่อมีหยังมากินฝากพี่น้องนะครับเนาะสักครู่ครับ อ้าวโอเคนะครับเนาะมา เจอนะครับ ผู้แรกนะครับ น้องหนุ่ยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาซอย มาซอยงานพี่แขกมีหยังมาซอยครับมื้อนี้
มีเอ่อหมาล่าครับผม
มีหมาล่านะครับเนาะโอ้สั่งตรงมาจากไสครับเนี่ย
สั่งตรงมาจากสามพร้าวครับ
อ้าวนะครับสั่งสามเผ่าเมืองอุดรนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้โห เอาอุปกรณ์นี้อ่าเขาเรียกว่าเตายังครับเนี่ย
เตาเตาแก๊ส
เตาแก๊สเตาแก๊สย่างนะครับเนาะอ่า
เตาเตา หมูปิ้งนี่นะครับ
เตาหมูปิ้งนะครับ
ครับผม
อ้าว
พิกัดร้านอยู่ร้านเนื้อย่างหนาร้านเลี่ยมนะครับ
อ่านาลานเลี่ยมอ่าตำบลสำเภาเนาะ
เลี่ยมเนื้อย่างเกาหลีครับผม
ตำบลสำเภาจังหวัดอุดรธานีเนาะพี่น้อง
แมนครับ
นะครับมื้อนี้นะครับ น้องหนุ่ยนะครับก็ได้เอา มาล่านะครับ สูตร พิเศษนะครับ มาซอยงานมื้อนี้เนาะ เอามาเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง อ้าวข้างในบ่รู้จักกินหยังกันนะครับ มื้อนี้ก็นั่งห่างๆกันแน่จักหน่อยนะครับ เจ้าของวันเกิดเพิ่นครับ เอา อันนี้คือเมนูแรกครับเมนูแรกก็คือ มาล่านะครับ จากน้องหนุ่ยนะครับเนาะเอาจากไหนมาเบิ่งไหมครับอันนี้ต่อ เบิ่งบรรยากาศไปรอบๆนะครับ อากาศก็เย็นนะครับมื้อนี้บรรยากาศดีนะครับเนาะ อ่า โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันไหมว่า ผู้ใดสิเอายังไม่อีกนะครับ สักครู่มาอีก
ครับ
มาอีกวังหนึ่งนะครับ อ่า
เมนูหนึ่ง
อันนี้ อีกเมนูหนึ่งนะครับน้องเก่งนะครับ
ครับ
เมื่อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศ
คอหมูย่าง
ย่างแบบก็คือเตาแก๊สได้ครับเมื่อกี้นี่
เออ
เมื่อกี้เป็นย่างเตาแก๊สนะครับวันนี้ที่เป็นย่างเตาถ่าน แต่ว่าเสียดายที่เด็ดเฮาก็ได้เอามาเนาะ
ที่เด็ดบ่ได้มา
เออหนูเนาะย่างหนูเนาะเออมาบรรยากาศดูๆของสิกินย่างหนูโอ้ก็ดีคักแห้ง
บ่ได้บอกไว้ก่อน เสียดายเสียดาย
แล้วมื้อหน้าสิพยายามอยู่บ้านเนี่ย
อี เอามื้อหน้าไปเลยครับนัดเลยนัดเลย
อ่าเอาโอเค มื้อนี้มื้อนี้เบิ่งนะครับว่ากินอย่างนะครับ ของน้องเก่งนะครับ อ้าวเบิ่งนะครับมาแล้วครับเจ้าของวันเกิดก็มานะครับพี่แขกเอาทักทายแฟนแฟนแฟนนะอ่าพี่แขกนะครับเจ้าของวันเกิดนะครับเนาะอ่ามื้อนี้มา เอา ของซุ้มนี่เป็นเป็นยังครับนี่
อันนี้เป็นเสือร้องไห้
เสือร้องไห้นะครับนะโอ
อืมไอ้ตัวนี้ก็
้
คอหมูย่าง
คอหมูย่างป้าดเป็นไอ้แซ่บได้พี่น้อง
อ่า มีสองเมนูมีทั้งเสือและหมู
เออมีทั้งเสือและหมูแล้วหนูล่ะ
หนูยังไม่มา
หนูกำลังเดินทาง <laughs> อ่า
<laughs> เสียดายนะครับวันนี้ขาดแค่หนูอย่างเดียว
เออเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ
เนี่ย
เอ่อของย่างหนูอยู่บรรยากาศอยู่จังหวัดยังก็ขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่นครับผม
อ่าอำเภอ
ภูเวียง
อำเภอภูเวียงนะอ่าโจโบพะเลาะกับจิเดพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับบรรยากาศย่างหนูอยู่ภูเวียงนะครับเนาะ เออเอามาเบิ่งต่อไปสิพาเข้าครัวได้บ่เนี่ย <laughs> อ่าสักครู่นะครับน้องเก่งก็ย่างหนูไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ้าวอ่าสักครู่เฮากะสิ เข้าไปในครัวข้างบ้านนะครับเนาะครับอ่าน้องปุ้นนะครับน้องข้าวปุ้นคนสวยอะไรนะ
อะไรนะคะ
เราจะตั้งตั้งอะไรนะ
ข้าวปุ้นซอยจุ
ข้าวปุ้นซอยโจนะครับแต่วันนี้กินอะไร
นึกว่าถ่ายรูป
วันนี้กินอะไรวันนี้กินอะไร
กินส้มตำค่ะ
โอ้วันนี้กินส้มตำนะครับเอากินส้มตำให้พี่น้องเบิ่งนะ
คนในเมืองคนในเมืองทำไมกินส้มตำเป็นล่ะคะ
โอ
คน้บ้านนอกค่ะ
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
แซ่บค่ะไปถ่ายคนอื่น
<laughs> อ่ะ
ไปถ่ายน้องแน่ไปถ่ายน้องแน่
นะครับ อ่าแต่ถ่ายน้องแนนนะครับ
น้องแน่มาเขายังต้องเปิดน้องแน่
โอเคนะครับบรรยากาศนะครับ
ถ่ายน้องแน่ไปถ่ายน้องแน่
นี่สาวสวยนะครับเอา น้องแนนน้องแนนกินอะไร
ทำแฟนเขาเลยมาเบิ่ง
ดูดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับนะเอาสักครู่นะครับเดี๋ยวมาดู กันใหม่ต่อ บุญอ่ะโอ้เป็นอาแซ่บแห้ง สาวปุ่นกินพักปะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับสาวๆนะครับ น้องกุ๊กไก่ นะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแนนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับสาวๆ
ปิ้งหม่าล่าอยู่ค่ะ
ปิ้งมาล่าอยู่เหรอคะโอ้ อรถ
หมาล่านะคะหมาล่าหมาล่าอร่อยอร่อยค่ะ
เออ อ่าเชิญเชิญนะครับเด้อมาล่าอะไรสาวๆมาย่างเองนะครับมีอะไรบ้างกุ๊กไก่
มีเบคอนทอดเห็ดนะคะแล้วก็มีเนื้อไก่นะคะ
อ้าวมีเนื้อไก่ด้วยอันนี้อะไร
ไก่ ดูมาเห็ด
โอ้โห
อกอกไก่กับ
ใช่
อกไก่ด้วย
ไอเห็ดเห็ดพันเบคอนค่ะ
ผัดเห็ดพันเบคอนอร่อยไหมครับเนี่ย
อร่อยค่ะ
โอ
ถ้าใครชอบก็ไปกินที่ได้ที่สามพร้าวนะคะ
้ ที่สามพร้าวนะครับสามพร้าวแลนด์
สามพร้าวแลนด์
นะครับมาเชิญเชิญเชิญได้ที่สามพร้าวนะครับมีสองสาวนี่ย่างด้วยหรือเปล่า
อ๋อไม่มีค่ะ <laughs> ย่างแค่วันนี้ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญพิเศษไปย่างให้หน่อยนะโอกาสหน้านะครับนะ
ต้องต้องไปใส่เสื้อใส่เสื้อนะ
ได้
อ่ะโอเคนะครับเนาะสาวๆกับมา
โอ้ยลืมใส่เสีย
บริการนะครับเนาะ
อ่าต้องใส่เสื้อต้องกันนะ
เออ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี อาร์ นะครับเนี่ยอ่าน้องๆนะครับมาร่วมงานนะครับสวยสวยสวยทุกคนนะครับเนาะ เอ้า พ้อกันอีกจักน้อยที่มี
คนคนคนกดไลค์เยอะเดี๋ยวจะให้น้องๆเขามาปิ้งให้ดูด้วย
อ้าวถ้ามีโอ้ลืมลืม
จ้างได้นะคะ
ลืมลืมขอขอขอให้หน่อยขอ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ
อ่าช่องโจ้โบ้พาเลาะ
ช่องช่องอะไรนะคะ
โจ้โบ้พาเลาะครับ
โจ
โจ้โบ้พาเลาะ
โจโบ ช่องโจโบพาร้อนนะคะ
<laughs> โอเคนะครับขอบคุณนะครับน้องแนนครับ โอเคนะครับบัดนี้ เมนูสุดท้ายเมื่อกี้เขาคั่วเมื่อไรเพิ่นเสร็จเบิดแล้วนะครับบัดนี้ก็เลยว่าเบิ่งเมนูสุดท้ายของพี่ออนะครับที่ว่ามาอวยพรวันเกิดบอสนะครับมื้อนี้นะครับหลังจากเบิ่งรายการ อาหารมื้อนี้ครับเขามื้อนี้แล้วก็ขออนุญาตลาพี่น้องนะครับเนาะ เมนูเมนูของพี่ออนะครับมื้อนี้
กี้เขาอ่ะ
เมนูอีสานบ้านเฮานะครับแต่ว่าเพิ่นอินเตอร์นะครับเพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเพิ่นล่ะนะครับเนาะ
กี้เขา
มันก็มีปั่นเดียวครับโอ้คนแสบหลายก็กินเบิดเร็ว
มื้อนี้ก็ บินมาจาก บินมาจาก
สวิต
บ้านดุง
สวิตสวิต
สวีท
โอ้สวิตนะครับบินมาจากสวิตเพื่อสิมาเฮ็ดเมนูนี้ให้บอสนะครับเนาะเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเมนูนี้อีหยัง
กี้เขา
จี้ปั่นเดียว
เขาเอิ้นว่าเกาจีนะครับเนาะเอา เอ่อข้าวจีมื้อนี้มอบให้บอสนะครับอวยพรวันเกิดให้บอสเอา
เอา
ให้ให้
ยุสวิตมาเลยว่าขอจี
ให้พี่ออเป็นตัวแทนน้องๆทุกคนในนี้นะครับอวยพรวันเกิดให้
บ้างในบ้าน
ให้บอสนะครับนะให้พี่แขกนะครับอ่ะเชิญพี่ออ
Happy birthday แกบอด
อวยพรนะอวยพรนะ
ไข่เหนียวแน่นคือกีในเตาไว้เด้อ
<laughs> นะครับ อ่ะขออนุญาตลาพี่น้องไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอ่า อี พี หน้าเฮาเจอกันไหมอาจจะได้ไป เยี่ยมเยือนพี่อออยู่บันดุงเนาะ
มันดุเฮียน้องข้ามค่ะ
มาลานไหมอ่ะขอขออนุญาตโฆษณาเนี่ย
เฮียน้องข้ามมันดุงค่ะ
อ่าเฮือนหนองคำบันดุงนะครับเนาะเอาเจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ยี่สิบสอง
อาหารอร่อยเชิญนะคะไม่แพงราคากันเอง
อาหารอร่อยอ่าเชิญนะครับ ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โจ้โบ้พาเลาะด้วยนะเดี๋ยวโจ้โบ้พาเลาะสิไปเยือน
ยินดีต้อนรับค่ะ
เฮือน เฮือนยังก่อน
เฮียน้องคำ
เฮือนหนองคำนะครับบันดุงนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ